เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด Minecraft กันนะ เดี๋ยว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยแบดวิธีการ
อ่าเมื่อเราเข้าไปในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เว็บไปนะ นี่เข้าไปอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยผิด
เฟซมันนะครับ คุณชายเวฟครับ
เว็บ dot
มันมันมันเป็นคุณชายแล้วนะคุณชายที่รวยที่สุดในบ้านเรา
เนี่ย ก็เข้าไปในเว็บนี้นะฮะ ก็มันจะเจอหน้าตาแบบนี้ ปิดไปก่อน เราคลิกดาวน์โหลด ดาวน์โหลด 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 อ่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเราจะได้อะไร ได้นี้มา เดี๋ยวจะเอามาไว้ที่หน้าจอนะครับ ได้ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะ เราได้โปรแกรมนี้มานะครับ แล้วให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์นะฮะ เดี๋ยว
โอ้สร้างรถเฟอร์รารี่หนึ่งคันนะ
ใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับ
โย
มึงไม่ต้องคิดมากนะ
เราไม่ใส่ไอพีเซิร์ฟอะ
โอเคโอเคอะใบยี่สิบฟันหัวแตกอะปัง
เงินฟัน
แค่นี้ แล้วคราวนี้เราทำการนี้
การติดตั้งนะติดตั้ง
กด ติดตั้ง เดี๋ยวรอก่อน
ทำไมไม่ออกจากไว้ไฟก่อน
กดตรงนี้ครับ แล้วให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเอาใส่ไว้นะ
เออ
ก็คือ คือที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นั่นแหละ นี่ครับ กดโอเคไป รอสักครู่นะ
เออ เมื่อกี้กูเบ้าเองนะ กูเบ้าเอง
นะ เดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บ รอแป๊บ ค้างอีกไอ้สัตว์
พี่กับน้องไม่ต่างกันเลย
นะเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ
เจ้า
ช่องนี้รีวิวคลิปเยอะ เพราะอยากเป็นที่รู้จัก อ่ะ เมื่อเราทำ
โหต่างกันเลย
เสร็จแล้วนะ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราทำไว้ มันจะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ค่ะ อ่ะ โอเค
เขาฟังหมด
แล้วมึงก็ลบมันทิ้ง
จากนั้นมันจะเขียนว่า Minecraft อะไรอะ ดัต เนี่ย เราดับคลิกเข้าไปครับ
แล้วมึงก็ลบทิ้งเลย
ให้เรารอครับ ไม่ใช่ป่าวะ อ่ะ ใช่ครับ ก็จากนั้นก็ให้เราใส่ ไอ พี เราเข้าไปนะ
ชื่อครับ
ให้ใส่ชื่อตัวละครของเรานะ แล้วเราก็รอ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 
แล้วมึงก็อย่าลืมลบทิ้งด้วย
แล้วมันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ครับ
เท่จริงๆ
รอก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเว็บ
คือโปรแกรมนี้มันจะไม่สามารถลงมอดได้นะ อ่า เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เรา ถ้าเราอยากเปลี่ยนภาษาเราก็ไปเปลี่ยนภาษาได้นะ ภาษาไทย นี่มันจะมีเซิร์ฟมาให้อัตโนมัติครับ นั้นให้เราเข้าไป อ่ะ จากนั้นให้เราพิมพ์ L O G A N นะ นี่ก็เป็นรหัสผมนะ ไม่ให้ดูสงวนลิขสิทธิ์ครับ
เออ ไม่ใช่หรอกเอาใหม่กูเบิ่งก่อนเดี๋ยวขอลง YouTube แบบ
อ่ะโอเคนะ นี่มันก็จะได้มาเป็นภาพสวยๆแบบนี้นะครับ
โอ้มีไอรอนแมนสองตัว
ก็ไปดูของได้ครับ เนี่ยดูเงินก่อนครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ซื้อเกาะไปเหลือเท่าไหร่
ยังไงครับอันที่
โอ้นี่คือการเชียร์เงินแบบสัส
เหลือสองแสนห้านะ เหลือสองแสนห้ามึงอย่าพูดมากไอ้สัตว์นะ เฮ้ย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 เสียงสาเปล่าวะ เฮ้ยใช่เปล่า ไม่ใช่กูตบบักชัน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เสียงสาบักชันรอดไป อ่ะ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ สวัสดีครับ